สวัสดีครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบตกปลานะครับก็จะมีไปตกปลาตามบ่อตกปลาหรือว่าคนที่ชอบตกธรรมชาตินะครับอย่างผมเนี่ย ก็จะมีพวกตีเหยื่อปลอมบ้างอะไรบ้างนะครับหรือว่าคนที่ตกปลา ธรรมชาตินะครับแล้วก็จะเป็นพวกปลาล่าเนื้อนะครับ ก็แน่นอนครับจะต้องมีอาหารสดนะครับอาหารสดเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นกุ้งนะครับ ถ้าเกิดไปตกตามทะเลหรือว่าตามชายฝั่งเนี่ยก็จะมีกุ้งสดนะครับหรือว่าเป็นลูกปลาสดนะครับซึ่งพวกปลาเหยื่อพวกเนี้ย เราก็จะต้องมีวิธีในการเก็บรักษานะครับเพื่อให้เขามีชีวิตรอดนะครับจนไปตกปลาได้นะครับผมก็ ไปเจอ ตัวปั๊มออกซิเจนตัวเนี้ยมานะครับคือมัน สามารถใช้ได้กับ power bank นะครับคือแล้วมันสะดวกในการใช้งานมากนะครับ เพราะว่า power bank เนี่ย ทุกวันเนี่ยหลายๆคนก็ต้องมีติดตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันสามารถประยุกต์ไปใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ของเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไปครับ อันนี้จะเป็นปั๊มออกซิเจนแบบไร้สายนะครับ ก็คือจะใช้ ไฟ ประมาณห้าโวลต์นะครับก็คือจะใช้ไฟจาก power bank นี่ได้นะครับผมอันนี้ผมจะเอามาใช้เป็นออกซิเจน สำหรับอนุบาลปลาหรือว่าเอามาเป่า น้ำเขียวนะครับผมก็คือน้ำเขียวสำหรับเลี้ยงไรแดงเนี่ย นะครับก็จะไม่ใช้ไฟบ้านนะครับก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันเนี้ย ก็จะมา ดี ไอ วาย นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือสั่งมาเนี่ยยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับนี่ ครับอุปกรณ์ก็จะมี มีสายสายยางนะครับอันนี้มีเป็นตะขอแขวน นี่ ตัวเครื่องนะครับ เปิดกันแกะกันจะๆนะครับผมก็คือยังไม่ได้ใช้งานเลยจริงๆนะครับนี่ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่ อ่าเดี๋ยวเอาอันนี้ ครับ เดี๋ยวก็จะแขวนไว้ข้างถังนะครับที่จะทำการทดลองนะครับผม อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แกะสายด้วย สาย ยาว ประมาณ ครึ่งเมตรนะครับผม ประมาณเอานะครับ อันนี้ จะเป็นสายยาง อันนี้จะเป็นหัวทรายนะครับ นี่ก็แถมมาให้ในชุดนะครับผม อ่า นี่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว power bank ดี ไอ วาย นะครับ เสียบนะครับ โอ้เสียบปุ๊บทำงานปั๊บนะครับ นะครับ นี่ดังติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใส่ในถังน้ำเขียวนะครับ โอ้ ความแรงใช้ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมนะครับ ดูความแรงของปั๊มนะครับ อ่า ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อตัวปั๊มออกซิเจนนะครับ เข้ากับตัว อันนี้จะเป็นกระบอกพักลมนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ทำมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อดูนะครับว่าความแรงนี่มันพอที่จะปั๊มลมเข้าไปพักในนี้ แล้วก็เอามาใช้งานได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับ เออใช้ได้นะครับผม สามารถปั๊มลมนะครับ แล้วก็แยกออกมาได้นะครับ นี้ค่อนข้างแรงนะครับ โอเคเลยนะครับสามารถต่อแยกได้นะครับ อย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ